สวัสดีเด้อเจ้าเอ้ย Tutaphafan จ้าพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ มาจ้า ยิ้มมากันก่อนนะจ๊ะเนาะ มาจ้า มาได้อจ้าเด้อมาดื่มกาแฟดำกับไอ้ Tutaphafan นี่ค่ะ กาแฟดำค่ะ แบบเอ้ย Tutaphafan คำเป็นภาษาญ้อบ้านเอ่ยเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ นั่น อันนี้ก็เป็นการออกกำลังกายกล่องเสียงนำเด้อค่ะ ลองไปทำเบิ่งเด้อเผื่อก็ได้ <laughs> เอ้ยเว้าม่วนๆจ้ะแบบม่วนๆคุยกันม่วนๆนะคะ มาเด้อจ้าเด้อมากินกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ กินกาแฟดำกับเต๋อค่ะ กับพี่กล้วยหอมนี่ค่ะมาค่ะนี่ มาค่ะ มาเอ้ยนะ หูบกาแฟก็เนาะ อ่ามีแหงด้วยจ้ะมา ตามด้วยพี่กล้วยหอมค่ะ เว้าเรื่องกินกล้วยเนาะค่ะเนาะหมู่แล้วถามว่าอันหมู่เอ้ยเนี่ยบ่ค่ะ เพิ่นบอกว่าอัน ตุ๊กตาเพิ่นบอกหั่นอันคลิปตัวอันทำอัน กินกาแฟกับกล้วยนี้ เฮาเบิ่งดีดีเพิ่นบอกหั่น แต่ว่าเพิ่นบ่เคยอัน เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยอันเพิ่นบ่เคยเอ็ดจักเทื่อเพิ่นบอกแต่ว่าเบิ่งดี <laughs> ก็แปลกเด้อค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่เคยกินกินกาแฟกับกล้วยเพิ่น เพิ่นบ่เคยทำเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นชอบเบิ่งเอยอันที่เอยอัดคลิปลงนี่เพิ่นเบิ่งเฮาดีอยู่เพิ่นบอก แล้วเพิ่นก็ว่ามันก็เป็นตาแซ่บแต่เฮาคือบ่เคยกินนำเฮาคือบ่กินนำจักเทื่อเพิ่นบอกหั่น เพิ่นว่าอันความรู้สึกว่าถ้ากินกาแฟนี่มันต้องเป็นแต่กับขนมสินะคะ แต่เอยเพิ่นก็ อันนี้มันเป็นธรรมชาติของเอยเนาะค่ะเพราะว่าเอยกินแบบนี้มาเป็นทั่วปีแล้วตั้งแต่เอยมาอยู่พี้ อันนี้ก็ มันเป็นอันสไตล์ส่วนตัวเนาะค่ะเนาะส่วนตัวเพื่อส่วนตัวมันก็แบบสไตล์เอ้ยตุ๊กตาพาฝันแม่นบ่ ก็บอกเพิ่นแบบนี้เด้อค่ะถ้าตัวน่ะกินก็กินถ้าบ่กินแล้วก็บ่มีปัญหาจะได้ล่ะ เอ้ยจะเอ้ยก็เว้าซะนี่แหละค่ะเพราะว่าเฮาอันมันเป็นคลิปแบบอันสไตล์เอ้ยเนาะค่ะเนาะคลิปง่ายๆคลิปการทำอันการกินการดื่มการไปหั้นไปนี่กับน้องชมพู่ชีวิตรอบข้างเอสเตแดสินี่ค่ะอันนี้ก็ เพิ่นก็ดีค่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็เพิ่นก็เบิ่งดีดีแต่ว่า เพิ่นว่าเพิ่นถ้าไปกินกาแฟกับกล้วยแล้วเพิ่น ต้องไปเป็นขนมเพิ่นว่าเอ้ยก็เลยบอกว่าขนมเอ้ยก็กินอยู่เดะล่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นอัน อาหารเช้าเอ้ยเอ้ยว่าซินี่บอกเพราะว่าเอ้ยกินแบบนี้อยู่แล้วค่ะ ก็เลยใส่ให้ฟังก็คิดอยากหัวค่ะอัน <laughs> คิดอยากหัวก็คิดนำเจอว่าโอ้ หมู่ก็เบิ่งดีอยู่เนาะค่ะเนาะคิด กะคำพูดเลยยังบ่เคยลองกินกาแฟกับกล้วยก็ลองไปเบิ่งนะคะเด้อ หอมปากเลยค่ะมีแหงสำหรับไอ้ตุ๊กตาเนี่ย เพราะกล้วยมันเกิดพลังงานเนาะ มาค่ะ นั่น เอาซ้ำนี้ก่อนบ่ค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสไตล์เอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า